สวัสดีครับ วันนี้เรามาศึกษาข้อหารือภาษีอากรในเรื่อง ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา กรณีการยื่นแบบแสดงรายการและเสียภาษี ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประกอบด้วยมาตรา 57 ฉอชิง แห่งประมวลรัษฎากร ข้อหารือมีรายละเอียดดังนี้ครับ 1. นางสาวส จดทะเบียนสมรสกับนายน เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2554 ต่อมานางสาวส ได้รับรางวัลจากการชิงโชคตามโครงการส่งเสริมการขายของศูนย์การค้า เป็นห้องชุดในอาคารชุดมูลค่า 6,600,000 บาท ซึ่งได้จดทะเบียนรับโอนกรรมสิทธิ์จากบริษัทม.ผู้สนับสนุนรางวัลให้แก่ศูนย์การค้า เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2555 2. เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2555 นางสาวสได้จดทะเบียนหย่ากับนายพอ แต่ยังคงอยู่ร่วมกันฉันสามีภริยากับนายพอ มาโดยตลอดจนถึงปัจจุบัน 3. นางสาวสได้ยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภงด 90 สำหรับปีภาษี 2555 เมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2556 แสดงเงินได้พึงประเมินที่นำมารวมคำนวณเพื่อเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ได้แก่เงินเดือนตามมาตรา 40 วงเล็บ 1 แห่งประมวลรัษฎากร เงินค่านายหน้าตามมาตรา 40 วงเล็บ 2 แห่งประมวลรัษฎากร และเงินค่าขายหน่วยลงทุนคืนให้กองทุนรวมหุ้นระยะยาวตามมาตรา 40 วงเล็บ 8 แห่งประมวลรัษฎากร โดย ไม่ได้นำเงินได้ที่ได้รับรางวัลจากการชิงโชคของศูนย์การค้า มารวมคำนวณภาษีแต่อย่างใด กรมสรรพากรมีแนววินิจฉัยดังนี้ครับ กรณีนางสาวสมีเงินได้พึงประเมินที่ต้องนำมาคำนวณเพื่อเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในปีภาษี 2555 ได้แก่ 1. เงินเดือนตามมาตรา 40 วงเล็บ 1 แห่งประมวลรัษฎากร 2. เงินค่านายหน้าตามมาตรา 40 วงเล็บ 2 แห่งประมวลรัษฎากร 3. เงินค่าขายหน่วยลงทุนคืนให้กองทุนรวมหุ้นระยะยาว ตามมาตรา 40 วงเล็บ 8 แห่งประมวลรัษฎากร 4. เงินรางวัลจากการชิงโชคตามมาตรา 40 วงเล็บ 8 แห่งประมวลรัษฎากร ซึ่งตามข้อเท็จจริง นางสาวส ได้จดทะเบียนหย่ากับนายพเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2555 และเลือกนำเงินได้พึงประเมิน เฉพาะเงินรางวัลจากการชิงโชค ตามข้อ 4 ที่ได้รับเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2555 ไปรวมคำนวณและเสียภาษีในนามของนายพ เมื่อพิจารณาตามบทบัญญัติแห่งมาตรา 57 ชชิง วรรค 3 แห่งประมวลรัษฎากรแล้ว นางสาวสจะต้องนำเงินได้พึงประเมินทุกประเภทที่ตนได้รับในระหว่างปีภาษีไปยื่นรายการและเสียภาษีรวมกับนายพ หรือจะแยกยื่นรายการและเสียภาษี เฉพาะส่วนที่เป็นเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บ 1 แห่งประมวลรัษฎากร ในนามของตนเองได้เท่านั้น ดังนั้นการที่นางสาวสนำเฉพาะเงินรางวัลที่ได้รับจากการชิงโชคไปยื่นรายการและเสียภาษีรวมกับนายพ จึงไม่เป็นไปตามมาตรา 57 ชชิง วรรค 3 แห่งประมวลรัษฎากร นางสาวสและนายพ จึงต้องยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับปีภาษี 2555 เพิ่มเติม เพื่อปรับปรุงรายการเงินได้ของตน